SSPP ปืนเผาปึดปังตึกจู้ อาร์ ซี เอส เอส ลวยไล่ตั้งงอกพ้องกวนเมืองใต้ตุกย้อนเหอกึดปังตึกต่อกัน เมื่อป่นมาวันที่ยี่สิบเอ็ดหาเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดนั่นอิงเนื้อตื้อตั้งในวันลุกพื้นเกียรติเคเอาขึ้นเมืองจึงได้ขอบขบหกสิบสามปีเสจังมีก่อป้องกันพร้อมโฮมจึงได้พี่น้องเมืองกอกอ่อนโหน้ำนาด จุ่มตรงวงใต้นอกเมืองในเมืองโฮมกันเย็บป้ายตุกย้อนถึงตับซึกจึงได้ อาร์ ซี เอส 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 เอ และ SSPP เอส เอส เอ เฮากึดตึกกันไว้ไว้ว่าไหนเย้า เกี่ยวลุยลองปังตุกย้อนกึดตึกในเสผู้หมายก่อป้องกันพร้อมโฮมปีน้องใต้เมืองกอกใจเสียงหักลาดกว่าที่สื่อข่าวผู้ดอยฮอกว่า อยู่ที่กลางใจพี่น้องใต้เฮาขาคนเมืองกูเมืองเมืองแต่ เขาตับซึกใต้เฮาโฮมกันเป็นหมู่หนึ่งจุ่มเหลียวกันหนาเย้าสร้างว่าไปจ้างโฮมกันไล่ในก็เฮาไล่กึดตึกกันไว้ไว้เสกัน ก็ว่าจุ่มเหลยเปลี่ยนปังตึกกันมาเมื่อเลยก็อันไล่ขามจากต่ำมันนั่นแต่เป็นปอแม่คนเมืองเฮาคืนก้วยว่าไหน ถึงหนังวันที่ยี่สิบสองห้าเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดย้ำ เจ็ดโมงห้าสิบห้านาทีนั้นห้องการคอนตุมป้ายเมืองของปาร์ตี้เหมือสูงจึงได้ตับซึกจึงได้อันเตรียมไว้ในวันที่ยี่สิบเอ็ดห้าเดือนปีสองพันยี่สิบเอ็ดตั้งหมดมีสิบแปดหน้าเจอจือหูข้อผืนลิกนั่นว่าลองพร้อมโฮม SSPP และ อาร์ ซี เอส เอส อำนั้นลองตั้ง SSPP และ อาร์ ซี เอส เอส ไล่เปลี่ยนปัญหากันมาไหนนั่น เอามาโพสต์ลงในหน้าเพจ Facebook SSPP Info ในหน้าเว็บไซต์ SSPP เอส เอส เอ Organization เสต่างขึ้นมาเหนือออนไลน์อยู่เย้า ในผืนลิกนั่นสังเตไลมาหวบเอาตีแก็บมันจึงมันหมายถึงว่าหนึ่งแน่ อาร์ ซี เอส เอส เป็นแขกเสเป้กินเจ้าเฮินสองแน่ลักจือตับซึกจึงได้สามแน่เจ้ายาซึกเป็นตะเปขุนซาสี่แน่ อาร์ ซี เอส เอส เจ้าโซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือเสแซ่แน่จุ่มเขาห้าแน่เจ้ายาซึกโฮมันเสป่นเปลี่ยนนาทีเขา หกแน่ อาร์ ซี เอส เอส เอาไล่กดงอกแฮมตายผู้หับการเขาและก้นหันลีเขา เจ็ดแน่ อาร์ ซี เอส เอส สร้างปัญหาเจ้าคือไต้ประลอง แปดแน่ อาร์ ซี เอส เอส อ่ำเคยสร้างลองพร้อมโฮมแต้ๆ เก้าแน่เจ้ายาซึกอ่ำเคยเอาลูกตับมันว่าในเตกว่าซื้อในเส เมื่อถึงมาในนาฬิกสิบเจ็ด แปด สอง สามนั่นเอาคออ้างว่าเจ้ายาซึกสืบเจ้าตื้อลายฮุกให้ขุนสาเสเตมายาแปด SSPP เขาในเสปันฟังเตือนถึงผู้ก้อนตับจุ่มและลูกตับเนื้อตับซึก SSPP ให้อ่อนกันห่างเฮียนให้โทตันเศร้าสี่จมมองว่าในเย้า ภายหนึ่งตั้งหนึ่งก็สั่งเฮามาทัดถองด้วยถอยความอันเจ้าตื้อไว้เนื้อผืนลีกนั่นลีลีจึงเฮาเตไลหันกำกำเจ้าจื้อว่า เจ้ายอดซึกยอดซึกและยอดซึกอ่อนโหในซ่อนกันไว้ไหลปอกไหลกำอยู่บางทีก็เจ้าถอยความว่ายอดซึกอ่ำถ่อมคอความผู้ต่างตัวมันเสเคยเอามันว่าห้างก้อยก็เหลียวในแต่กว่าซื้อในเปิงแตกมันสั่งเฮากว่าด้วยตีนาลิกสี่แปดสองต้นแถวกำลุนสุดอันกว่าอยู่เนินนาลิกหานั่นตีเตรียมไว้ อาร์ ซี เอส เอส จันจุ้มผู้ต่างโตหันลีจอม SSPP เขาตาตีเอาซึกถอยออกในเมืองใต้ปอดห่องเย้าจังอุบลองพ่อมโฮมกันในเสตากอบเจ้ายาซึกก็เหลียวอ่ำหันลีจอมและอ่ำจังไลคอตกลงสั่งกันมาว่าไหนล็อกไล่แผนการปิวหายุทธศาสตร์อันในในความอังกฤษเขาได้ห้องว่า Divide and Rule แจกแพ้เย้าอุเปิงในเย้าเขาหมายถึงว่าเนื้อผืนที่ของ SSPP เขาเตรียมเนมาตั้งหมดสิบแปดนาในภายหนึ่งเป็นตาเก่าในตั้งพิเศษจุ้ม อาร์ ซี เอส เอส ให้ก้นซึก SSPP เขาหันลีกำแถมจอมเขาแลเฮามีแห้งใจเขาปิดนาซึกติ๊กยื้อก้นซึก อาร์ ซี เอส เอส เขาเย้าแทงภายหนึ่งซ้ำมีเยอะอันเขาจัดแจกแจกย่าเอาผู้ก้อนตับจุ่มและผู้ใหญ่ก้นลงอันอยู่ในจุ่ม อาร์ ซี เอส เอส และโหเปาลงใจยอซึกหันพิษหันเปิงตีเหนือกันอันเจอตื้อถอยความเสียแตกย่าเฮาผู้ก้อนตับจุ่มและโหเปาลงใจยอซึกแตกงักกันนั่นเย้าไล่แผนการแจกแผลเย้าอุเปิงที่ว่าแอนลูในเจ้าซึกเจ้าหันเขาเจ้าการเมืองเขาเจอในเปิ้นหู้กันกูก็เย้าไล่อันในมันเป็นไล่มันเอามาเจอตื้อในเมืองใต้เฮาเฮาเจ้าคือในเมืองใต้แหลกคนเมืองใต้แตกกันกำเลือดเฮาใต้หนังกันแตกกันยื้อกันขึ้นก็เป็นไล่อันในเย้าลาซื่อๆก็อันใต้สองจุ่มเลยตึกอยู่กันอยู่ในกอบจุ่มใต้ไผ่แล้วไผ่หนึ่งตกอยู่ไว้ในลอกแผนกันแจกแผลเย้าอุเปิงที่ว่าแอนรู้ของมินออนไลน์นั่นเย้าจึงหือกอลีอันจุ่ม SSPP เขาเก่าเนว่า อาร์ ซี เอส เอส เป็นแขกเบ้กินเจ้าเฮือนในนั่นอ่ำมีกวนเมืองใต้ก็เหลือหับขามไล่สังแน่ว่ามันเป็นแขกเป้กินเจ้าเฮือนในแต่ก็สังขาแรปอแม่กวนเมืองใต้เฮาเพอเตอ่ำเถียงไล่อันแน่ว่า อาร์ ซี เอส เอส ลักเอาจื้อตับซึกจึงได้ เอส เอส เอ เจ้าตื้อในนั่นอ่ำมันเมียนลาลา เอส เอส เอ ในเป็นเจ้านางเฮินคำห้องซึกได้กูหมู่กูจุ้มอันมีจื้อแปลกเปิงกันไว้ตั้งหมดนั่นเสเฮามาโฮมกันต่างชื่อว่า เอส เอส เอ ในก้อยกอบในและ เอส เอส เอ ในเผยเอาเจ้าตื้อก็ไล่แทงเปิงนึงก็ เอส เอส เอ อันว่าในมันเปลี่ยนชื่อเป็นแง่ต่างเอาหมอกนั่นก้อยก็ปั้นเปลี่ยนชื่อก้อยและตีเลยว่าเป็นนามนามะหลายๆก้อยอ่ำมันกึมตาตึกเอาขึ้นลองทางหางใต้ในอ่ำเจ้าว่าไว้จือเปลี่ยนเปิงหลงเฮาหลู่ว่าน้ำกัดและลองพ่อมหงเป่งเปิงเหลียวก้อยอ่ำเจ้าเอาจือเปลี่ยนเปิงหลงเมียวลำก็เย้าเมียวเขาก็อย่าหลู่เฮามันหมองยอบหนูก้อยอันแน่ว่าเจ้ายซึกเป็นตะเป้ขุนสาในนั่นเมื่อพ้องขุนสาขึ้นปุดแดนตีนางเจ้าก้อนเซิงเสเป็นโฮเปา เอ็ม ที เอ นั่นเคยเจอก็ตีเจออยู่ก้อยกายย้ำในขุนสาก็อ่ำมีเย้าเนื้อตรงวงใต้ก็อ่ำมีเผยละถึงเย้าเนื้อมานก็อ่ำมีเผยคุกเจอและเย้าก๊อบสังและลองสังและจุ่ม SSPP เขาซ้ำเอาออกมาเจอตื้อขึ้นก๊อบสังและเอาออกมาซ้ำขึ้นเจิงไหน กาตีในสังเจยซึกอ่ำเคยเลยลองพ่อมหมป้อในจึงเมื่อคุณสาว่างเครื่องปันมานั่นมันเตอ่อนเอาลูกซึกมันเมื่อจู้ปอดห่วงให้สัง ย้อนเจ้ายอซึกเคยสั่งลองพ่อมหมไต้ตดไต้เลยจังอ่ำคำว่างเครื่องจ้อมคุณสาเส คำปื้นปล่อยแปดลองคุณสาตั้งมดเมื่อถึงเงางุ้นแสงแก้วเมื่อห้องอาจุ้มยิบกวางกลางใต้อันเอางามเย็นกันตั้งมันเมื่อหนัง SSPP เอส เอส เอ็น เอ เจอในเสย้อนโฮมปองจอมกันกำหนึ่งเย้า มือพ้องนั่นกอบจุ้มเขาหลอมโกก้อมดอกเงินซึกมันโฮมกันตั้งยอดซึกด้วยแลเฮาตื้นเตลึบตึกจุ้มสู่กูหมู่กูจุ้มไหนเสจังตอบว่าอ่ำจางโฮมจอมเย้าไหนมาอ่ำใจหือกอบนั้นแลเจ้ายอซึกจังไลอ่อนก้นซึกมันขึ้นลงมาปอจานเสมาตังเงาจึงลอยได้เลี้ยงอันเฮาไหลหันกันอยู่ในวันเมื่อในนั่นเย้า อันเก่าเนว่า อาร์ ซี เอส เอส เจอตื้อไล่กดงอกเสแหมตายก้นหาบการเขาในนั่นลุงเฮงแสงหันวันกุ้งสาเว้งสีป้อนั่นเป็นจุ้มแล้วก็ยืดตายในอำลัดในก็ก้นเมืองใต้หู้หันกันกูก็เย้า ลุงเฮงแสงหันวันกุ้งสาสีป้อในเป็นผู้หับกันในจุ้ม SSPP มาปีเย้าเข้าหึงอ่ำใจคาหือก็สังและเอาตายอันวันนั่นย้อนมีเยื่องอันคาก้นหวานก้นเมืองหันพิษหันปึงเหนือ อาร์ ซี เอส เอส และจังไล่คำย่อมซุ้มก้นหับการไผ่ SSPP เสียยื้อตายนั่นเย้าอันในมันเปลี่ยนลายก้นต่อลอกไก่กันเหมือนหนังขามปันเปิ้นกินไผ่เฮาหนึ่งตัวเฮาขึ้นกินไผ่เขาสองสามตัวในนั่นก้อยลอกลายเจอในซื่อหน่ะโยหน่ะเย้า อันเก่าในว่าจุ้ม อาร์ ซี เอส เอส สร้างปัญหาเจ้าคือใต้ตั้งปะลองอันวานั่นซ้ำเมื่อสายซึกเจ็ดศูนย์หนึ่งนาทีนำคำมาคืนปังซับเลี้ยงลองลงลายมือ เอ็น ซี เอ ตีเงาจึงลอยได้เลี้ยงเสปอกมือขึ้นปอดห่องตีอยู่เก่าเขานั่นซึกตะอ้าง ที เอ็น แอล เอ เขาซ้ำเอาเอ็นแห้งซึกตั้งนำเสเปิ้มมกยืนเนเจเวียงมันตรงอ่อนตั้งนั่นรู้ไผ่ SSPP สูเตตอบว่าหือตีเต้มันมือไปออกตั้งลัดผ่านเข้าเมืองในปืนตีมันตรงนั่นไผ่ อาร์ ซี เอส เอส เลยป่องแรงถึงแลย้อนข้องลัดผ่านเนนาตีมันตรงนั่นอ่อนตั้งเย้า ก็ผู้สายเส้นตั้ง อาร์ ซี เอส เอส ตีมาแลจังเลยลักมาเปิดโมยื้อสายซึก อาร์ ซี เอส เอส อำใจหือกับไก่เลยลองปัญหาเจ้าคือในเสจุ้ม อาร์ ซี เอส เอส เขาตื้นมีไว้ปอลาสีลองพร้อมโฮม ตาสร้างลองพ่อมโฮมเจ้าคือและตื้นโตตั้นตาอุบกุมกันตั้งเจ้าคือตาเซก้วยกาไปเจ้าคือเขาก้วยอันอ่ำขำมาย่อมอุบจอมจุ้ม อาร์ ซี เอส เอส คอหุบแก็บ อาร์ ซี เอส เอส อ่ำใจเจ้าแขก อาร์ ซี เอส เอส อ่ำใจจุ้มซึกเขาเป้ปูนเปิ้น อาร์ ซี เอส เอส อ่ำไรปุ่นเปียนาตี อาร์ ซี เอส เอส อ่ำไรโฮมมือมันเจิ้งหนังความเก่าเนนั่นลาลา อาร์ ซี เอส เอส อ่ำต้นปิดนาซึกจูจุ้มเจ้าคือจุ้มไหลอ่อนตั้งแลอ่ำต้นปิดนาซึกจูไต้ต่อไต้เหมือนไต้หมังจุ้มเอาแห้งสามปากเสแว่นล้อมปืนยื้อจุ้ม อาร์ ซี เอส เอส อันมีแห้งก้นสาวสี่ถึงสาวหาก้อนนันลาลา อาร์ ซี เอส เอส อ่ำไรยิบตื้อวาตาก้นคือใหญ่ อาร์ ซี เอส เอส อำใจคอมมิวนิสต์ อาร์ ซี เอส เอส ตื้นไว้ก้นกูเจ้าคือเพ่งเป้งเหมือนกันหมดก้อย อาร์ ซี เอส เอส อ่ำย้อมออกลีกปืนเผาแซ่แน่จุ่มเหลอ อาร์ ซี เอส เอส อ่ำไลตี้ยอบก้นซึกเจ้าเขาเสปันมานก้อยกา อาร์ ซี เอส เอส ตื้นเตตี้ยอบก้นก้ายามะยาผินและก้นกินยามะยาผินเจอในเยา เมื่อพ้องก้นหวานก้นเมืองอ่อนกันตุกย้อนเฮากึดตึกกันอยู่นั่นไผ่ SSPP ซ้ำ อิงเอาตื้อตั้งในวันลูกเพื่อนแกะเขเอาขึ้นเมืองขอบขบหกสิบสามปีเสเอาลงมาเหนือ Facebook เพจและเว็บไซต์นั่นมันปองว่าลักปืนเผาปึดนาซึกจู อาร์ ซี เอส เอส ลอยลายงอก ลุยตั้งอ้อมลุยอ่ำถ่อมเสียงหัวใจก้นเมืองอันตุกย้อนเฮากึดตึกนั่นก้อยไหนเสเคยซับเลี้ยงแจงเหนปอแม่พี่น้องเจ้าคืนในเมืองใต้เฮาค่ะมีหนังไหนเย้าค่ะ ออค่ะเรื่องสู้ย้อนขอบใจอย่านำถึงพี่น้องผู้ปันแห้งเฮาเขาตั้งเซงอยู่ค่ะข้อทัดสางการเมืองปอดอ่อนตอนในก็ และอิงเอามาติส และอิงเอามาติเพจตื้นหันมีเดียเสสังว่าค้าสืบเต้าใจใครกว่าและมีตีพิษตีเปิงไว้ในก็แค้นต่อวางข้องปล่อยปันใหญ่นำเสกำค่ะ